มาถึงเกาะปอดะแล้วค่ะ เป็นจุดแรก ของกระบี่ one day trip นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ดูจาก เอ่อเรือที่จอดเรียงรายทั้งเรือเร็ว เรือหางยาวนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเกาะปอดะเลยค่ะ อันนี้โซนเรือหางยาวนะคะ น้ำใสมากค่ะ น้ำใสมาก อากาศดีแต่แดดค่อนข้างจัดนิดนึง นะคะ นี่บริเวณโดยรอบของเกาะปอดะค่ะ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารของอุทยาน ส่วนมากคนไทยนิยมมาเที่ยวกระบี่มากกว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ โอ้ โอ้